เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าผมเป็นชาวแอตแลนติสเนี่ย ผมอยู่ที่ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเบอร์มิวดาใครเข้ามาผ่านเนี่ย เราไม่อนุญาตเราก็ยิงตกเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทฤษฎีสมคบคิดเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันนะว่าแอตแลนติสอาจจะยังไม่ล่มสลายก็ได้นะแอตแลนติสอาจจะอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและอยู่ใต้ท้องพื้นน้ำใต้ท้องทะเลและชาวแอตแลนติสนั้น เขาได้ปรับ สภาพภูมิอากาศตั้งแต่ก่อนเมื่อประมาณ 20,000 กว่าปีที่แล้วไหมที่ว่าแอตแลนติสโดนคลื่นยักษ์อะถล่มอะ แล้วก็จมลงไปอะก็ไม่แน่ว่าตอนนั้นชาวเมืองทุกคนตอนนั้นอาจจะปรับตัวปรับสภาพได้สามารถอยู่ในน้ำก็ได้ พอใครบินขึ้นมาน่ะต้องเข้าใจนะแอตแลนติสนี่เขาก็มีเทพเจ้าของเขาเขาอาจจะสร้างเทพเจ้าไว้ตรงมุมเมืองหรือตรงใจกลางเมืองก็แล้วแต่เรือที่ขับผ่านหรือ เครื่องบินที่ขับผ่านน่านฟ้านั้น มันก็เท่ากับว่าอยู่บนหัวของแอตแลนติสซึ่งเขาก็คงไม่ยอมหรอกเวลารูปปั้นอะไรที่เขานับถือที่เขาเชื่อนั้น อะไรจะบินข้าม ศีรษะไม่ได้ นะไม่งั้นจะต้อง โดนทำลายล้างให้จมดิ่งลงไป ถ้าผมเป็นชาวแอตแลนติสผมก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะโลกมนุษย์เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลนะขอแค่เนี้ยแอตแลนติสขอแค่เนี้ยขอแค่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยหรือไงอย่าลืมนะว่าแผ่นดินเนี่ยกว้างใหญ่น้ำทะเลมหาสมุทรกว้างใหญ่หมด แผ่นดินของเขาเขาขอแค่สามเหลี่ยมตรงนั้นนิดเดียวขอหน่อยก็ไม่ได้ไงต้องมาบินผ่านตรงนั้น ต้องมาล่องเรือตรงนั้น เขาก็ทนไม่ไหวเขาก็เลยต้อง ดำดิ่งจมดึงเรือพวกนั้นลงไป เพราะมนุษย์ไม่รู้จัก หลบเลี่ยง หลีกเลี่ยงอันตรายนะในเมื่อรู้อยู่เพราะว่าหลังเกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเครื่องบินอะไรเขาบินผ่านมาตรงจุดนั้นหายไปอย่างลึกลับ หลายข่าวเขาก็บอกมานะว่า มันจมหายไปเรือโดยสารก็หายไป สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเขาพยายามประกาศศักดาอย่างชัดเจนแล้วว่าอย่าเข้ามาในน่านน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ว่ามนุษย์เราก็ยังเข้าไปอยู่ยังเข้าไปนู่นนี่นั่นไม่เชื่อมั่งลองดีมั่งก็ผลสุดท้ายเป็นไงล่ะก็เลยดำดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีทฤษฎีหลายอย่างเลยว่าจะไม่ว่าจะเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกแม่เหล็กดึงดูดตรงนั้นเยอะแต่ทฤษฎีแอตแลนติสอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้อันนี้ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งที่ นักวิจารณ์หรือนักสมคบคิดบางส่วนเขาก็เชื่อกัน ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นไปได้อยู่ประมาณสัก 50-50 อะนะ เพราะมันก็เป็นเรื่องยากที่ ชาวแอตแลนติสนั้นจะอาศัยอยู่ใต้บาดาลตลอดชีวิตไงขนาดมนุษย์เราเองเรายังอาศัยอยู่ใต้บาดาลยังไม่ได้เลย ยังต้องใช้เครื่องออกซิเจนนู่นนี่นั่น แต่ว่าทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้อยู่ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ชาวแอตแลนติสนี่จะเป็นชาวที่วิเศษมากเลย ที่เขาสามารถที่จะอยู่ในใต้น้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้แต่ว่า ในโลกเราเนี่ยเขาขอพื้นที่แค่นั้นเองก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ลองบินอ้อมไปดูบินอ้อมไปนะ เราอย่าไปบินตรงเข้าไป เพราะตรงนั้นมันอันตรายนะ เขาก็ขอแค่ตรงนั้นแหละ มุมเดียวของโลก อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเขาก็มีนะ ถ้าเกิดว่าแอตแลนติสมีจริง เจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็คอยดูแลพิทักษ์ปกปักรักษาใครที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยไม่มีทูตที่จะมาคุยกันก่อนเนี่ย ก็ถือว่าละลาบละล้วงพื้นที่ดินของเขา เหมือนเราไปประเทศนั้นโดยเราไม่ได้ทำพาสปอร์ต ก็ถือว่าเป็นต่างด้าวสำหรับเขา เขาก็จึงทำการสอยลงมาหรือดำดิ่งลงมาเพื่อที่จะเอาสิ่งนั้นไปจารึกไว้สำหรับของเขาว่านี่คือผู้ที่บุกรุกรายนี้รายนี้เครื่องที่เท่านี้เท่านี้แล้ว มันก็เป็นไปได้ในทฤษฎีของแอตแลนติสอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ เรื่องเล่าให้ฟังของเรานี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ